จ้ะ มื้อนี้ลูกชายสิผูกแขนแม่ว่าซั่น ครอบครัวนี่สิผูกแขนยาย 1,000 บาท ผูกแขนคุณยาย อย่าไห้เด้อล่ะคุณยาย บ่แม่นน้ำตาพังยาวๆ หั่นบ่
โอ้ย แล้วไหนอยู่ตลอดแล้วก็สิไห้
เอาลูกชายผูกแขนเนาะ
แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ลูกเต้าโดนๆ บ่เจ็บจะได้
อีหนามาทำไมไม่ผูกแขนแม่ทวดนะ
ขาเป็นฝีเลย
มาเด้อ มาเด้อ
พับเพียบบ่ได้
1,000 ได้ใช้หลายมื้อ อย่าไปหลงให้เขา
โอ้ย ขอแล้วมื้อเช้านี่ก็ได้ถึง 100 นึง บ่ให้ก็จักจั่งใดล่ะจอยเอ้ย
เออ
คุณยายทวดมานั่งตรงแม่ เอาแม่ไปถูออกไหมแม่
มานั่ง
ลูกหลานที่ผูกแขนสงกรานต์ โอ้ ได้หลายแล้วตัวนี้
เอาหอมมา
หลายพันอยู่เด้ สงกรานต์
<laughs>
เสี่ยงดีๆ เด้อ ได้ยินบ่ ช่วงสงกรานต์นี่ได้เงินเสี่ยงดีๆ เด้อ เดี๋ยว
ลูกน้ำหลานโดนๆ มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
มาเฮ็ดให้มันแล้ว
อายุยืนนาน ตุ้มลูกตุ้มหลานไปโดนๆ เด้อยายเอ้ย เอาให้ 500
เอาหน้าบ่มาว่ะ หน้านะ
คุณยาย
หน้าบ่มาว่ะ หน้าคือมาผูก
อีพ่ออีแม่มานั่งโลด สิผูกแขนให้
เออ เขาเฮาก็สิได้เงินผูกแขนอยู่ดอกเนาะ
แม่น้ำก่อนนะ เฮาค่อยไปส่งก็ได้
ไปส่งให้มันแล้วรถเขา เฮาสิไปไส เฮาสิได้ไปเด้ มันคาราคาซัง
เอามื้อแรกก็ทันได้อาบน้ำอยู่ ห่วย บ่อาบน้ำนายหมู่นายคน
แต่งตัวซะก่อนตัวเนาะ
เออเนาะ มื้อแลงค่อยไปส่งก็ได้ ย่าเพิ่นก็อยู่หั่นล่ะย่า
ก็สิถามมีคันกระปูมันเลยสินา ค่าได้ดำเอาไข่
โอ้ย อย่ามาหาดำมัน
อีขวัญมันสิเอาควายมาให้เลี้ยงอยู่
โอ้ย จ้างสิเอามางุมเลี้ยง
สี่
โอ้ย อย่ามาเลี้ยงมันบ่มี
เอามาเลี้ยงอยู่หม่องใด ผู้ค่อยสิมีหม่องเลี้ยง
มันบ่มี
ล้อมหม่องอีพ่อนั่นแหล้วเนาะ
หม่องอีพ่อก็สูคือปลูกยูคาแล้ว
ขี้นวะเนี่ยพี่
ขี้มันปั่นนึงนึงนี่เด้
เอาสิมันสั่นสิ
จะสุไปเอามาเลี้ยงมันลำบาก ให้เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ล่ะ มันบ่มีหม่องเลี้ยง
งานสิบ่เลี้ยง สิเฮ็ดจั่งใด
บ่เลี้ยงก็ขายตัว
อย่าไปเอามาเลี้ยง อย่าไปเอามาเลี้ยง
ขายบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
มันว่าคันบ่เลี้ยงก็ขาย
มัน
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปีใหม่ปีนี้ ร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ตุ้มลูกตุ้มเต้าไปโดน
มาแม่
หน้าที่การงานการเงินการเฮงปังๆ แบบนี้ เฮงปังกว่านี้ไปเรื่อยๆ เด้อสา
เออ พ่อลูกแม่เจ้า
เอาลูกเต้ากัน
เห็นเด้ แบ่งพัน แบ่งกันคนละ 500 ตัว
การงานก็เจริญรุ่งเรือง ค่อยศึกษาเอาอย่างเนี้ยมันดีๆ ก็ได้นะ สาธุ
เออ
ให้แม่เบิดรถละพ่อบ่เอาดอก
<laughs> ให้แม่เบิด พ่อก็สิไปสะดวกสบาย เห็นบ่
บ่
พ่อสิไปเที่ยว พ่อสิไปตี